อ้ามสวัสดีสวีดัสสวัสดีผีจับหัวครับผม สวัสดีผัวจับหืมเนาะ อ้ายมื้อนี้มาใส่หนูมายามหนูครับยามยุทธงยุทธานะพิกัดน้องซิ่งมองเหมือนเดิมครับผมโอ้ยขี้ทูดบ่ปงคนที่เก่าครับมื้อนี้ ใส่บักย่างหลายหลังบ่สึกจักโตเอ้ยอารมณ์เสียครับอารมณ์เสียอารมณ์เสียเพราะมันศูนย์อารมณ์บ่ดีขึ้นหน้าตานะครับผมมันบ่ดีสู่มือได้อารมณ์เนี่ยโอเคนะครับเนาะผมหยอกซื่อๆดอกครับผมอารมณ์ดีเก่านั่นล่ะผู้ชายขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่นขี้ครับผม เอาซ้ำนี้ครับเนาะบริฟ้าไปทุรายากขึ้นไปเถอะนี่โอ้เสียดายไปรับจ้างตัดหนูตัดหญ้าครับโอ้ชีวิตผมจะมันลำบากลำบนเนาะลำบากแสนเข็ญครับผม ว้าแต่ว่าเจ้าของฟาร์มหนูเลยครับนี่พูดแล้วล่ะโอเคนะครับผมสวัสดีสวีดัตครับผม สวัสดีผีจับหัวผัวจับหืมครับผม โอเคนะครับเนาะ โอ้บ๊ายบายผู้สาวสำน้อยมื้อนี้ผมก็ขอเผยโฉมหน้าตานะครับผมเป็นความลับของทางราชการครับผม ปานยางเขาผู้สาวสำน้อยนั่นนั่นนั่น เอ้ยสะดุดรักครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีผีจับหัวครับผม